เป็นอะไรคะ ร้องไห้ทำไมคะลูก
ไม่ ไม่ได้กินปลาท่องโก๋
โอ้ยแล้วมันต้องร้องขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าซื้อให้ใหม่โอเคไหม โอเคไหมคะ โอ้มันเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอบิงโก น้องบิงไม่ร้องหรอกลูก บิงโกครับ ไม่ร้องหรอกลูก เดี๋ยวตาแดงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรู้นะว่าร้องไห้นะไม่ร้องหรอกครับ รู้ไหมครับ เงียบซะเช็ดน้ำตาซะ ไม่ร้องหรอกลูกเดี๋ยวซื้อใหม่ นะคะ
อยากกิน หนูอยาก อยากกินก่อนแล้วก็ไปโรงเรียนเขามองอ่ะแต่หนูหิวอยู่เลยค่ะตอนเวลาแล้วขึ้นรถอ่ะ
อ่ากินโอวัลตินไปแล้วไงกินโจ๊กไหมล่ะ กินอันนี้ไหมอ่า ลูกชิ้นห่อเกี๊ยวอะไรเนี่ยเอาไหม เกี๊ยวห่อลูกชิ้นอะไรนั่นน่ะเอาไหมคะ
หรือเกี๊ยวห่อ
เอาเปล่าล่ะ
เกี๊ยวหรือ มาคะ
ครับเอาเปล่าบอกกับม้าก่อน
เกี๊ยวห่อไข่หรือเกี๊ยว ห่อไส้กรอกมาครับ
อ่าจะเอาเปล่าล่ะคะ
เอาครับ
โอเคงั้นหยุดร้องไม่ร้องละ
แล้วปลาแล้วกดหนูอยากจะกินด้วยครับ
มันปลาท่องโกะต้องกินตอนเช้าว่าลูกตอนเย็นไม่มีขายอ่ะ เข้าใจป่ะ ตอนเย็นไม่มีขายโอเคไหม กินตอนเช้าได้ไหม